สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ผมอยู่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผม <laughs> พี่ชายโทรมาให้ซื้อรถเป็นรถบัสแปดเมตรเนาะ
ครับผม
ครับผม อันนี้เป็นรถโดยสารไม่ประจำทางนะครับผมแต่ว่ามีแบตมีอะไรอยู่เนาะ สตาร์ทฟังเสียงได้นะรถจอดตรงนี้เคี่ยงมาเนี่ย
ครับไม่เป็นไร
ไม่ค่อยมีคนเที่ยวหรอกเนาะ
ครับผม
ไปจังหวัดนครราชสีมาน่าจะต่อทะเบียนที่โชคชัยนะมั้งเนาะ
ครับผม
ผมเห็นลงตลาดซื้อขายแล้วก็อีกคันนึงลงนานแล้ว
อ๋อ
ไอ้คันนั้นมันเป็นเครื่อง ดี คิว ใช่ไหม
ไอ้คันที่ผมให้
อ่าคันที่สองที่ส่งไป
จักคือเครื่องอะไร
นั่นแหละเครื่องเครื่องมันออกยากตอนนั้น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าราคาลงได้ก็
ราคาไม่ยอมลงเลย
จะเหมา ก็จะเหมาไปสองคัน
เดี๋ยวจะพาไปดูตัวจริงกันได้เลย
อ่าเผื่อคุยได้เนาะ
ครับผมจะพาไปมีสองคันอยู่ฝั่งนั้น
อ่าเดี๋ยว เอาคันนี้ให้มันจบก่อนเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันนะครับ ก่อนจะดูเครื่องดูช่วงล่างดูเฟืองท้าย
เราซื้อมาแต่สารคามเลยครับ
บ่
เลยวิ่งเข้ามา
อ๋อซื้อมาจากจังหวัดมหาสารคามบ่ ซื้อมานานยังครับ ตอนแรกผมวิ่งเข้ามาเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนาะกี่เพศพาตั๋วหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันเคยตั๋วผมเป็นสามสิบสี่สิบกิโลก็มีนะ สำรวม ม่วมกระโทกนะครับ พี่รถวิ่งอะไรพี่นักเรียนใช่ไหม
ครับผม
อืมเพราะว่ารถโดยสารวิ่งทุกวันไหมหรือว่าไม่
อ๋อคันตอนนี้มันคันนี้จอดครับ
อ๋อแสดงว่าสองเมื่อวานเพิ่งถอยเข้าอีก
คันนี้จอดเป็น อันนี้ผมเพิ่งเอาออกลงเมื่อกี้เนี่ยผมเขาขับเลยกันนี่
<laughs> ลองลองดูเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคผมขอเวลาสักสิบนาที
อยากจะคิดเครื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ขับไปไหนสิ
อ่านะ
แต่ว่าสีรถมาจอดทน
อ่าฮะ
จอดเป็นปี
อ่าฮะอันนี้เป็นญาติกันปะ
ครับเป็นญาติกัน
อ๋อก็เห็น โอเคครับ
โอเค อะไรไม่อยากลง
อ๋อ
พอลงปุ๊บคนถามเต็ม
เออถ้าราคาอย่างนี้คนจะถามเยอะแต่ว่า
ครับ ถามเลยผมเลยบอกเดี๋ยวเขาจะมาดูก่อนว่า
แต่ว่า จะจะมีใครใจถึงมาดูไหม
ครับได้เลย
เท่านั้นแหละมันเพราะมันอยู่ไม่มันอยู่ไกลกันมากไง
ครับเพราะ แค่พี่
สองสามร้อยกิโลเนาะ
ครับได้เลย
โอเคนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูแต่ว่าสตาร์ทได้เลยไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาขึ้นดูภายในแล้วก็ เกียร์แล้วก็ด้านบนก่อนนะครับตอนนี้ เครื่องเกียร์ อ๋อ ตัวนี้เป็นเครื่อง isuzu หกสูบนะครับพี่ พี่ดึงมังสายวัดน้ำมันให้นะครับ เออมันมีน้ำเข้าเครื่องวะนี่ดึงดึงสายวัดให้นะครับ
ครับผม
อ่าดึงสายวัดน้ำมันเครื่องดูหน่อย
อ๋อ
โอ้รบกวนหน่อยพี่
แต่ผมเพิ่งติดเครื่องผมไม่วิ่งเลย
น้ำมันดำดีเนาะ โอเค
แต่เครื่องผมมันดีอยู่นะ
ครับ
ครับจริง ตอนแรกเขาวิ่งทำมาเขาไปต่างจังหวัดไปกรุงเทพตลอดเลย
เออแผ่นนี้เปิดได้ไหมครับเนี่ย
ได้ ได้ได้ได้
เปิดได้ เปิดลองเปิด ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์
จักอะไรผมไม่รู้เลย
เกียร์เจ ซี เอ็ม หกเกียร์นะครับ
รถหน่อยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วผม
ตัวนี้เป็นเกียร์เจ ซี เอ็ม เสียเรียบหกเกียร์เดินหน้า อืม เป็นเครื่อง ลมดูดธรรมดานะครับ isuzu หกสูบ หก บี ดี หนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้า แต่ว่าเครื่องก็แข็งอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ เราจะมีอีกคันหนึ่งไอ้เครื่อง อะไรวะ ฮีนู
อันนี้ น้ำมันโอ้น้ำน่าจะอยู่
ครับผมเติมให้เลย
อ่ะอ่ะรบกวนเติมได้ปะ
ผมเติมแล้วครับ
เติมมันอยู่ลึกเนาะ
ครับผมเติมแล้ววิ่งออกไปอ้อมบ้านผมยี่
อ่า อยากเติมให้เต็มเลยได้ปะ
ได้ได้เลย
เออรบกวนหน่อยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด โอ้รถคันนี้ สวัสดีครับ เป็นเบาะสองสองนะครับนั่งได้ยี่สิบเจ็ดคนถ้าจะเอาจริงๆก็สามสิบนั่งได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ มีรถทัศน์มีโทรทัศน์พวก โทรทัศน์หน่อย ปูด้วยพื้นไม้นะครับผม อืม นักเรียนมันน้อยหรือพี่หรือว่าวันนี้มันวันเสาร์อาทิตย์
ยังไงพี่
คันนี้นะ
ยังไงครับ
นักเรียนมันน้อยหรือว่าวันหยุด
เออเขาเอาวิ่งธรรมะเฉยครับ
เอาเอามาวิ่งธรรมะ
ครับผม
วิ่งตามวัดตามอะไรนี่บ่
เขาไปเขาทางสถานธรรมอะไรเขา
เฮ้อ ถ้าเขาไปเจ้าของรถน่ะเขาเป็นผู้บรรยายธรรม
เออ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 
คันนี้เขาไม่ค่อยมีคนไปเขาเอารถตู้ไปเขาเลยไม่ไป
พี่เคยฉันนี่แหละ
เจ้าของรถคันนี้เนี่ย
จ้า
ครับผม
เป็นผู้บรรยายธรรม
บรรยายธรรมไปบรรยายไหนเขาไปที่นี่ถ้าคนเยอะเขาเอาไปที่นี่คนเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี
เออ โอ้เข้าใจแล้ว
เขาเลยเขาก็ซื้อโตมาแต่เขาเขาซื้อมาครั้นี้เขาไม่มีคนไปเขาเลย จอดขายเฉย
อ๋อ
ก็นั่นเด็ก
เขาเปลี่ยนเป็นรถตู้
อื
รถตู้เขามีรถคนเดินอะไรเขาก็มีรถทุกอย่าง
ม โอเค
ถ้าคนไปหน่อยเขาเอาอยู่ตรงนั้นเลย
คือรบกวนสตาร์ทเครื่องเลยครับ
เครื่องเขาดีจะได้ isuzu เดีย
อืม เอาเร่งเลยครับ โอเคครับน้ำปกตินะครับ ครับต่อไป ปิดยังไงล่ะ ปิดไว้อย่างนี้เฉยป่ะ
ครับนี่เลย
<laughs> โอเคต่อไปดูเครื่องครับ รบกวนนะ ไอ้ขาขับนี่นะ เออ เออสายยังสายกว่ากัด <laughs> งัด ต้องใช้วิธีงัด
ไม่ใช่เป็นของมันเลย
ต้องเขย่าเขย่าหน่อย เออ เร่งนะครับ เบิ้ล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 แล้ว เบาครับ จังหวะเร่งแรงก็okอยู่ จังหวะเบาเครื่องมีไอนิดๆนะครับผมมีไอนิดๆ เร่ง โอเคครับ โอเคติดเครื่อง แต่ว่าจะเพิ่มดับนะครับ ฝาครอบลงเลย ก็สรุปว่าเครื่องดีนะครับผม เครื่อง isuzu หกสูบ หก บี ดี หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้า เดี๋ยวผมพาลงไปดู เฟืองท้ายคันหน้ากันครับ อ้าว ไม่มีโลโก้เลย ตอนนี้เป็นเฟืองท้ายฮิโน่หรือมิตซูเนาะบัดที่นี่ ใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะครับ สภาพ ยางสวยนะครับสภาพยางสวย อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นเผื่อโลโก้มันเหลือนะครับ พาไปดูล้อหลังด้านขวา เร่งหน่อยพี่เร่งหน่อย เหยียบคันเร่งหน่อย ไม่ได้ยิน <laughs> ไม่เป็นไรครับ อืม ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองท้ายของฮิโน่นะครับฮิโน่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  แต่ผมดูลูก อ๋อ ตัวนี้เป็นฮิโน่เอฟนะครับ เป็นเฟืองท้ายของ F Hino นะครับ F Hino คัสซีรถนี่เป็นของ เค เอ็ม แน่นอน มาดูสภาพยางล้อหลังด้านขวาไม่สวยนะครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหก แบตเตอรี่อยู่ช่วงไหนวะ ช่องเก็บของ อ๋อ แบตเตอรี่ก็ดูใหม่นะครับแบตเตอรี่ยาวสองลูก พี่เร่งเหยียบคันเร่งนะครับ เหยียบคันแตะคันเร่งเลย ดูมีควันไหม โอเค เล่มทะเบียนอยู่ไหนครับ อ่าขอดูหน่อย ข้างหน้าก็เป็น F Hino นะครับ น็อตขันล้อหกตัว สภาพยางหน้าด้านขวายางดีนะครับผม กระปุกพวงมาลัย ตรงนี้เป็น มีปั๊มลมด้วยนะครับมีปั๊มลมด้วยแต่ว่า ระบบเบรกทำไม มีปั๊มลมแล้วต่อลมตูดใดนะครับ น่าจะใช้ ลมดันน้ำมันนะหรือว่าน้ำมันดันลม พวงมาลัย power ยัง พวงมาลัยธรรมดานะ ขับเดินหน้าถอยหลังได้ไหมพี่เอาลุกลุกลุกกดกดพี่ขึ้นให้หน่อย เบรก เฉถอย ขับได้นะครับ ถอยเลยถอยเลย เฮ้ครับผม เดินหน้าถอยหลังนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวได้ไหม ไฟเลี้ยวขวา โอเค ระบบไฟเลี้ยวมันออกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอเค ดับเลยครับปิดปอกแป๊กเลย โอเค ตัวนี้เป็นยี่ห้อฮิโน่นะครับผม เค เอ็ม เค เอ็ม ห้าสี่ห้านะครับ จำนวนสี่สูบร้อยสิบเจ็ดแรงม้าแต่ว่าเป็นเครื่อง isuzu หกสูบ ขนส่งนี้เบอร์เบอร์ไปแล้วเนี่ย ลงแรงม้าผิดนะครับไม่เป็นไรนะครับผมปกติมันร้อยสี่สิบห้าแรงม้า นายสำรวมม่วมกระโทกนายสำรวมม่วมกระโทก นี่กรรมสิทธิ์นะครับ เอ้า ทะเบียนต่อยังเนี่ย ทะเบียนมันขาดเนี่ย
ยังไงน่ะ
อ่า ไหนว่าทะเบียนไม่ขาด
ก็คือ
เขาต่อยัง ขาดปีนึง
ขาดขาดแล้วพี่ขาดแล้วเขาแจ้งจออยู่ครับเรื่อง
เออ เขาแจ้งยัง
เขาว่าเขาแจ้งแล้วนะ
ยังไม่ได้แจ้ง
จ้ะเขายังเลยเขาบอก
ยัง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 
ยังใช่ไหม แต่มันขาดปีเลย
ยังไม่ได้แจ้งจอดยังไม่ได้เลย
ครับขาดกับปีเลย
อืม โอเคสรุปว่าทะเบียนขาดปีหนึ่งนะครับ เพราะว่าขาดเดือนเขาก็ตีเป็นปีแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมา ขอคุยราคากับเจ้าของรถก่อนนะครับแล้วก็จะ มาสรุปท้ายคลิปว่าตกลงราคากันได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นคัสซีของ Hino เค เอ็ม นะครับยี่ห้อ Hino ช่วงล่างเป็นของ Hino F หน้าหลังนะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์เป็นของ isuzu หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าปั๊มลมนะครับหกสูบ โอเคครับ ก็สรุปนะครับสำหรับรถบัสแปดเมตรคันนี้ราคาตกลงกันได้นะครับผม แยกก็แยกยกก็ยกนะครับลูกค้าท่านใดสนใจกำลังมองหารถไปใช้งานหรือว่ามองหาช่วงล่าง F Hino ขาหน้า F Hino เครื่อง isuzu หก บี ดี นะครับผมแยกก็แยกยกก็ยกนะครับผม เจอกันที่ ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สำหรับรถคันนี้เดี๋ยว วันหลังเราให้สอนอากมาขับกลับนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวอีกแล้วครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม